วัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Tiger Shark เหมือนเดิมนะและ EP นี้เราไม่ได้อยู่กับทะเลแปซิฟิกนะครับเรามาอยู่กันที่ทะเลอาร์กติกนั่นเองแหมชีวิตมันร้อนไงโลกในชีวิตมันร้อนนะฮะวันนี้เราเลยลงทะเลน้ำแข็งกันบ้างเผื่อว่ามันจะเย็น แล้ว อะไรวะเนี่ยลง คือยังไงอะลงไปยังไงลงน้ำไม่ได้โอ้ยให้ตายเถอะ ช่วงเมกะรัสของเราพังไปเลยฮะเสียดายเสีย คือแต่ว่าทะเลอาร์กติกเนี่ยมันเป็นทะเลที่สัตว์ใจอยู่ใช่ไหม โอ้ให้ตายเถอะมันค่อนข้างจะอันตรายมากครับ ดูดิตะกี้เราเจอเมกตั้งแต่แบบช่วงต้นๆเลยนะน่ากลัวมากฮะใน EP ที่แล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะครับบอกเลยว่า นึกฮาตัวเองเหมือนกันฮะเพราะว่าเราเจอดงระเบิดเยอะมากเฮ้ยเมกาโลดอนอีกแล้วเหรอโอ้ยเยอะฮะเจอเมกโอ้ยตรงนี้กัดก่อนเลยครับเป็นปลาวาฬเพชฌฆาต แต่โดนคาดแล้วไงเอ้ยชนโดนเราคาดนะฮะ ตรงนี้ขออะไรกินหน่อยครับผมต้องการเติบโต เมกเยอะจังเลยฮะโอ้ให้ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงก่อนเอ้ยกัดเข้าไป ตรงนี้เราก็มีแรงเฮ้อ ไม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนตะกี้มันก็แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นน่ะมันก็แค่ภาพลวงตาที่ทุกคน เห็นว่าเราชนระเบิด จริงๆมันไม่มีระเบิดไม่มีอะไรเลยตรงนั้นน่ะตะกี้มันว่างเปล่ามากครับมันไม่เจอมันไม่มีอะไรเลยระเบิดเนี่ยเราเพิ่งโดดมา จาก ทะเลเลยจากบนฟ้าเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเนี่ยเพิ่งเมกะลงเมกะรัดเพิ่งมา <laughs> เอ้ยอะไรวะตะกี้มันแบบ เจอเฉยไปปุ๊บเจอเลยอ่ะโหนี่ฮะ ใครมันจะไปรอด เลี้ยวไปปุ๊บนี่โดนเลยโย้ย อุ้ยอันเนี้ยเมกตัวจริงแสดงว่าไอตัวตะกี้มันไม่ใช่เมกนะ ตรงนี้เราอยู่นานเอ้า ระเบิดสปอนต่อหน้าฮัลโหล โอ้ ใครมันจะไปหลบได้ถ้ามันจะเกิดต่อหน้าก็นะเอ้ยรอด <laughs> โอ้ย EP พวกนี้มันอะไรเนี่ย2 EP แล้วนะทุกคนโคตรเดือด เดือดเกิน ยังไงก่อนโปรดัสมาแล้วมีอะไรให้กินไหมครับเรามาผิดทะเลหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทะเลทำไมไม่มีอะไรให้กินเลยเนี่ยโอ้ว่างเปล่า ปลาไปในหมดโอ้ยแสดงว่าจะพวกปลาฉลามพวกนั้นมันกินไปหมดหรือเปล่าฮะ เฮ้ยชนแล้วครับระเบิดนะอย่าเฮ้ยเฮ้ยเย้ยเกือบอุ้ย อะไรเนี่ยโอ้ระเบิดเยอะจริงเกิดอะไรขึ้นขอกัดน้อย เยอะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเลยมันเยอะจริงๆดูดิโอ้โห อะไรเนี่ยอันนี้คือการปรับใหม่ของตัวเกมหรือเปล่าเอาระเบิดมาเยอะขนาดนี้กะว่าไม่ต้องเล่นกันเลยใช่ไหม โอ้มันเยอะไปบางทีย่าโอ้โห จะทำอะไรได้ฮะว่ายไปตายว่ายไปตายบ้าบอคอหอยพอกมาก อ๋อถ้าไม่มีเมกาทัชจะอยู่ยังไงดูดิว่ายขึ้นมาก็ยังเจอ แบบลอย นั่นไงโอ้กำลังจะบอกว่าลอยไปเพลินๆไม่ได้อะตายเลยนะเนี่ย หรือว่ามันเป็นที่เราที่นั่นน่ะสองอันอยู่ข้างกันเลยโอ้โห หรือมันเป็นที่เราครับที่เรามันดวงไม่ดีต้องเจอระเบิดมากมายขนาดนี้ โอ้ยตายแล้ว นี่มันดงระเบิดชัดๆเลย มันไม่ใช่ลงมาหาปลากินนะเนี่ยมัน เป็นการ ต่อสู้กับดงระเบิดชัดๆเลยฮะ เฮ้ยแล้วเรากำลังจะตายกำลังจะตายอีกแล้วอ่ะโอ้โหมันไม่มีอะไรจะกินครับแค่ว่ายน้ำผมก็จะตายแล้วเนี่ย ได้กล่องมา แต่มีอะไรให้กินไหมครับชนไหมฮะหวังว่าเราจะหนีพ้นจากกับระเบิดทั้งหลายแหละสวัสดีนกเพนกวินสวัสดีมนุษย์โอ้ยตรงนี้เราเจอ คนใส่ชุดเกราะโกทัศน์มาอีกรอบนึงฮะ ก็หวังว่าเราจะได้ตรงได้แต้มเพิ่มเติมขึ้นนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเสีย add-on ไปฟรีๆเลยถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ระเบิดว่ายไปก่อนครับ แถวนี้ระเบิดมันน้อยค่อยหายใจสะดวกขึ้นหน่อยตะกี้ ตัวอะไร เอ้าอันนี้จะสู้แล้วเหรอนี่ไง งับเขาให้ตัวขาดไปฮะ ว่ายไปฮะ ดูดิว่าแถวนี้มันมีระเบิดอีกไหมครับ หวังว่าจะไม่มีระเบิดนะตะกี้ถึงแก่สตันไปเลยฮะ ย่า ตกใจไอ้ปลาฉลามไอ้ตัวตะกี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นปลาหวานเพชฌฆาตมันไม่ใช่ฉลาม โอเคโกลัสมาอีกรอบหนึ่งโอ้ตรงนี้ยังไงก่อนเรามาถูกที่แล้วแสดงว่าตะกี้เราไปไม่ถูกที่ใช่ไหม กินก่อนเลยครับ ยังไง EP นี้เราก็จะ กินไม่ได้ฮะไอ้นิ่มตัวโตเกินเฮ้ยชื่อไปไม่ได้ต้องเป็น XL มี XL เมื่อไหร่เนี่ยเราคงจะเก่งขึ้นดีนะ เราคงจะกินได้มากขึ้นทีนี้ใกล้แล้วครับมีกระลัดใกล้มาแล้ว ช่วงนี้ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อนแต่มันไม่มีอะไรกินจะฟาร์มมีท่าไหนละเอ้ย ฮัลโหลปลาไปไหนหมด ขอกินหน่อยโอ้ไม่มีปลา ปลาเล็กปลาน้อยก็ยังไม่เรากำลังจะตายเราไม่มีอาหารกิน กินตัวนี้มา นึกว่าจะตายซะแล้ว ขอกินก่อน โอ้โห ปลาไปไหนหมดครับโอ้ยจะให้กินแต่ระเบิดก็ไม่ไหว โอ้มาแล้วขอกินปลาหน่อย ปลาหน่อยปลา <laughs> ไม่มีปลาเลยเหรอปลาไปไหนหมดเจอแล้วหนึ่งฝูง นี่อีกทิ้ง ทะเลก็เย็นดีนะแต่ทำไมเล่นแล้วไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เลยฮะเล่นแล้วเหมือนจะร้อนๆหน่อย ระเบิดเยอะไม่เล่าระเบิดเยอะไปไหน ยังไงก่อน ยายเอาเคเมกะรัดมาพอดีนึกว่าจะชนแล้ว อะไรฮะพอมีเมกะรัดแล้วก็แข็งแกร่งฮะแล้วแกร่งที่สุดในทะเลช่วงนี้ รึบ ถ้าเราไม่มีเมกะรัดเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าท้องทะเลมันโหดร้ายกับปลาฉลามเล็กๆอย่างเรามาก คือชืบกินเข้าไป ว่ายไปครับรออะไรอย่าหยุดว่ายถ้านายหยุดว่ายเมื่อไหร่นายจะสูญเสีย เอ้ย ย้อยมาดิมาดิเรือดำน้ำเป็นไงใครแคร์ แต่แม้ขึ้นไปก่อนหวังว่าจะมีอะไรให้กินตอนที่ว่ายนะ โอ้ ดูดิโอ้เขาตั้งใจเดือดเอ้ยเกือบ กดรับมาพอดีไม่ได้กินนะบอกเลยไม่ได้แดกแล้วเนี่ย ชึบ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  มาแล้วครับมีอะไรให้กินบ้างไหม ฉลามตัวเล็กๆฮะขอกินหน่อยอุ้ยติด เฮ้ยชึบกระโดดข้ามมาเลย เฮ้ยเชื่อ เฮ้ยทหารกินทหารก่อนอุ้ยเราโดนยิงเราโดนยิงแล้วเราก็เฮ้ยเราโดนยิงโอ้ยเดี๋ยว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 จ่าอย่าหันมายิงไม่เราจะตายแล้วตาย <laughs> ได้มา22,000ตายก็ได้โอ้โห <laughs> น้องตายแบบนอนแลบลิ้นเลยนะ โอเคนะทุกคน EP นี้กับทะเลอาร์กติกก็บอกเลยฮะเจอดงระเบิดเหมือนเดิม2 EP วันนี้เนี่ยระเบิดเยอะจริงๆนะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับกับ Hungry Shark นะถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฮะ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ